ปึ๊กเลยอ่ะ
ตะวันตกแล้วเลี้ยวซ้าย
นี่ครับ อันนี้นะเตรียมไปส่งแล้วครับผม อันนี้ เอ่อเขาบอกว่าถึงประมาณสองทุ่มอะครับคร่าวๆประมาณหกเจ็ดชั่วโมงได้อยู่ เดี๋ยวนะเขาไปส่งลูกค้าครับผมที่ชุมพรครับผมจากอู่ช่างยุธประมาณหกชั่วโมงครับระยะทางกี่โลอันนี้ลืมดู สี่ร้อยหกสามโล
ส่งให้ได้ยังไลน์ไลน์
ครับ
ส่งส่งที่อยู่ให้ผมยัง
อ่าส่งแล้วครับเข้าขึ้นยังครับนะ
ไม่รู้เลย
เดี๋ยวนะ เอ่อเดี๋ยวนะนะลองดูแชทนะครับ ใช่ครับนี่นะครับ แชท ยังไม่ขึ้นเหรอครับเนี่ย
ไม่ไม่อันนี้อันนี้มันผมเบอร์นั่นไง ไปอยู่ก็อยู่
อ๋อ เอ๊ะเดี๋ยวนะผม
มันขึ้น
เดี๋ยวนะมันไม่ขึ้น
เอา add ไลน์ก่อนไหมเป็นไง
อ๋อผมผม add แล้วครับ เดี๋ยวนะ ต้องส่งที อ่า ไปแล้วครับขึ้นยังครับ
ย่างเลย
ขึ้นไหมครับ
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
ไปผิดเบอร์ป่ะผิดอะไรป่ะบอก ไม่แน่ไลน์มัน
อืมเดี๋ยวนะ อ่านี่พี่คนขับก็นี่ครับ เดี๋ยวเขาก็นั่งรถกลับนะครับรถประจำทาง โอ้อันนี้นะเขามาจากกรุงเทพเลยนะ โอ้ อ๋อนี่มีป้ายแดง
ไม่มีเรียบร้อย
อ๋อติดอันนี้ก็ติดป้ายแดงก่อนออกใช่ครับอ๋อ
ต้องติดเพราะว่ามันโดนจับ
อืมซึ่งอันนี้ก็มีใบอนุญาตคุมอยู่แล้ว
ครับ
โอ้อย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวขอถ่ายคลิปลงช่องหน่อยครับให้ลูกค้าดูหน่อย
ได้ได้ได้
อ๋อนี่อ๋อนี่น้าก็มีป้ายอ๋อ หนึ่งแปดเจ็ดแปดเจ็ด อ๋อป้ายเดียวกัน นี่ครับใครคอหวยไปแทงหวยเลยครับผม ถ้าถูกก็แบ่งกันด้วยถ้าเกิดว่าถูกกินก็ไม่ต้องบอกครับผม เอาของอย่างนี้ อันนี้ป้ายนี่เอ่อมาจากไหนครับขนส่งเลยไหมครับวันนี้
บริษัทใช่
อ๋อบริษัทอ๋อคือเขามีประจำอยู่แล้ว แล้วก็เอาไปคุมทีนึง อืม ปกติหกกับสี่ป้ายแดงที่ว่าเพิ่งออกจากโรงงานนี่ก็น้าก็ย้ายด้วยไหมครับ
ย้ายครับ
อ๋อด้วยไปหมดเลย ติดหน้าเสร็จนะครับ เนี่ย ติดหน้าเสร็จแล้วก็ท้ายต่อทุกคน ท้ายต่อเลย <laughs> ติดได้ไหมครับอันนี้หรือว่าต้องห่วงดีครับ จัดต้องห่วงแล้ว เอ ป้ายมีจุดยึดครับผม อันนี้ลูกค้าเขาจดป้ายทะเบียนที่ชุมพรนะครับเป็นป้ายขาวนะ เรื่องทะเบียนแต่ก็ทางบริษัททางเซลล์เขาก็จัดการให้เสร็จเลยครับ อันนี้ศูนย์สุหรีสำโรงนะครับ ใครสนใจออกรถบรรทุกป้ายแดงนะครับก็สามารถติดต่อมาที่ผมได้เลยนะฮะ เอ่อเป็นจะเป็นฮีโน่ดูโทสามร้อยนะครับหรือว่าจะเป็นโดมิเตอร์นะตัวนี้นะครับหรือว่าจะเป็นวิกเตอร์ สนใจก็ติดต่อได้เลยนะฮะออกกระบะสวยอย่างนี้นะที่อู่ช่างยุธหรือว่าอู่ที่ท่านต้องการนะครับได้หมดเลยนะ อันนี้ก็ช่างยุธจัดเต็มให้เลยครับผม นี่เตรียมตัวออกแล้วครับ ใกล้แล้วฮะกี่โมง ถึงประมาณสองทุ่มแล้วครับคร่าวๆสองทุ่มสามทุ่มประมาณเนี้ย นี่ครับสวยๆเลย สีเอฟเฟกต์ นี่ นี่เวลาเป็นมุมมองนะสีมันก็จะแบบว่าอีกสีหนึ่งนะแต่ว่าเวลาเราเดินไปอีกซีกหนึ่งอะสีออกสีหนึ่งเห็นไหมตรงประตูเห็นไหม เนี่ยครับ เนี่ยคือชอบมากเลยครับสีเอฟเฟกต์ มันสวยดีมากเลย เนี่ยเวลาแสงน้อยนะเขาจะออกประมาณเนี่ยประมาณสองสีหลักเลยคือสีม่วงกับสีออก เขียวมรกตสีฟ้าน้ำเงินประมาณเนี่ยเวลาดูของจริงอะอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าเวลาในกล้องอะมันจะอีกอย่างหนึ่งเว้ยต้องบอกงี้ มันเหมือนจะประมาณสีสีนะเหมือนสีเขียวมรกตสีฟ้านะครับสีม่วงแล้วก็สีทองอ่าเห็นไหมตรงสันหมวกก็จะเป็นสีทอง เนี่ย สันหมวกจะเป็นสีทอง อันนี้ก็จะเป็นหมวกเคฟล่านะครับ หมวกหุ้มเคฟล่า อันไฟเบอร์หุ้มเคฟล่าอ่ะเตรียมออกแล้วครับ เดี๋ยวเรื่องเอกสารเอกสารนะครับน้าก็แบบว่าเขาจะดูเขาจะเรียบเรียงเตรียมเติมให้เรียบร้อยครับผม เอาไว้เวลาเข้าดงเข้าด่านตอนเคลื่อนย้ายนะครับ สำคัญเลย นี่ไม่รู้ว่าวันนี้มีฝนหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามีฝนนะก็เวลาถึงลูกค้ามันก็อาจจะเลอะๆหน่อยครับแต่ว่าถ้าไม่มีฝนก็โชคดีไป ถ้ามีฝนก็รถก็จะถึงลูกค้าแบบว่าสภาพแบบเลี่ยมๆอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหมนะเขาก็จะเอาตัว ใบรายการนะครับ ติดไว้ตรงข้างหน้าเลยนะเนี่ยครับ เพื่อเนี่ยครับ นี่ก็ติดโชว์ไว้อย่างนี้เลยครับ นี่เลย เพื่อ แบบว่าคือ ให้เจ้าหน้าที่เห็นนะครับ นี่นะคัดเลี้ยวแล้วครับ เตรียมออก ออกแล้วครับ นี่สวยๆเลย บ๊ายบาย นี่ โอ้ย โอ้ยตื้นตันใจมาก คันแรกป้ายแดงนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ สนใจออกรถป้ายแดงนะครับ ติดต่อ มาทางเพจได้เลยนะครับ หรือว่าเบอร์โทรเบอร์ไลน์ตามนี้เลยนะครับ พร้อมบริการทุกท่านครับผม พร้อมขายนะ บริมีบริการจัดส่งถึงที่ครับ ไม่ต้องกลัวนะ อยู่ใกล้อยู่ไกล โอเค อันนี้ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ